คือมันเป็นคำถามที่คนถามมาตลอดเนาะอยากมีลูกไหม อยากมีลูกไหมแล้วก็จะชอบบอกว่าแล้วแต่ อยู่ที่ แฟนด้วยสามีด้วย อยู่ดีๆก็ตื่นมา สิ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าเออก็อยากมีลูกว่ะ
น้ำตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับก้อยอรัชพรที่ออกมาร่ำไห้เปิดใจถึงสาเหตุว่าทำไมถึงอยากมีลูก ด้านรุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างตู่ภพธรค่ะ ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำเอาหลายคนซึ้งตามค่ะ เมื่อช่องก้อยนัตตี้ดรีม Official ได้ออกมาเผยคลิปวิดีโอช่วงหนึ่งของรายการค่ะ ที่นักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างก้อยอรัชพรได้ออกมาเปิดใจถึงหนึ่งเรื่องที่หลายคนมักจะถามเธออยู่เสมอ นั่นก็คือคำถามว่าเธอนั้นอยากมีลูกไหม โดยก้อยเล่าว่าปกติแล้วเธอมักจะตอบคำถามนี้แบบกลางๆ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งจังหวะชีวิตและคนข้างกาย ซึ่งคำถามที่หลายคนถามมาตลอดว่าอยากมีลูกไหม ซึ่งก้อยก็ชอบตอบว่าแล้วแต่อยู่ที่แฟนด้วยหรืออยู่ที่สามีด้วย แต่ครั้งนี้ค่ะ สาวก้อยอรัชพรได้ออกมายอมรับว่าอยู่ดีๆ ความรู้สึกบางอย่างก็เกิดขึ้นในใจ จนทำให้เธอเริ่มคิดว่าอยากมีลูกขึ้นมาจริงๆ ซึ่งต้นเหตุเกิดจากความรู้สึกนั้นเป็นโมเมนต์เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหมายระหว่างเธอกับคุณแม่นั่นเองค่ะ โดยก้อยเล่าทางน้ำตาคลอว่า อยู่ดีๆ ก้อยก็ตื่นมาแล้วรู้สึกว่า เอ้า ก็อยากมีลูกว่ะ เห็นแม่ตัวเองมั้ง อุ๊ย ฉันร้องไห้ โดยเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเที่ยวกับคุณแม่ แล้วก็มีแก้วใบหนึ่งเขียนข้อความแล้วนำกลับบ้านได้ ซึ่งคุณแม่ตั้งใจเขียนข้อความลงไป ซึ่งไม่มั่นใจเรื่องของการสะกดคำ เห็นแม่เขียนว่า I love อะไรไม่รู้ แล้วแม่ก็เปิดพจนานุกรม หันมาบอกว่า ช่วยเขียนให้หน่อยได้ไหม กลัวสะกดผิด ซึ่งก้อยก็ได้ถามคุณแม่ว่า แล้วจะเขียนคำว่าอะไร ซึ่งคุณแม่ก็ได้ตอบว่า จะเขียนคำว่าลูกสาวเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก้อยก็ยังเล่าต่อด้วยว่า ฉันเกิดมาในชีวิตหนึ่ง มีคนหนึ่งที่รักฉันมากขนาดนี้ แล้วฉันก็รักเขามากขนาดนี้ด้วยเช่นกัน พร้อมยอมรับว่าความรู้สึกนั้นทำให้เธอเข้าใจทันทีว่า หากวันหนึ่งได้มีลูก ความรักที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น อาจเป็นความรู้สึกเดียวกันแบบนี้นี่เอง โดยหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีแฟนๆ และก็คนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือรุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างตู่ภพธรที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกว่า การที่เราได้รักใครสักคนมากกว่าชีวิตตัวเอง มันเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์เล็กๆค่ะ ของก้อยอรัชพรที่อยู่ๆก็มีความรู้สึกนึกคิดอยากมีลูก พอได้พลังความรักจากคุณแม่ของตนเองมามากมายนั่นเองค่ะ